สวัสดีค่ะ ทุกวันนี้เราต้องเผชิญกับภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากความประมาทและความเห็นแก่ตัวของมนุษย์ค่ะ สร้างความเสียหายอย่างแสนสาหัส ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวสึนามิ หรือแม้แต่พายุที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นทุกปีค่ะ สิ่งเดียวที่มนุษย์อย่างเราสามารถทำได้ก็คือการเตรียมการป้องกันไว้ล่วงหน้าค่ะ อย่างที่โรงเรียนเบญจมราชาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์แห่งนี้ ที่นี่ได้มีการติดตั้งอุปกรณ์สื่อสารเตือนภัยฉุกเฉินไว้ภายในโรงเรียน โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ในการติดตั้งระบบสื่อสารเตือนภัย ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยของน้องๆเยาวชนค่ะ
โรงเรียนเบญจมราชาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตหนึ่งจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตั้งแต่ปีที่หนึ่งถึงปีที่หกปัจจุบันมีนักเรียน สองพันสามร้อย คนเป็นนักเรียนหญิงล้วนทั้งหมดกรณีที่เกิดเหตุเพลิงไหม้หรือแผ่นดินไหวโรงเรียนจึงได้คิดจัดวางระบบซึ่งเป็นระบบกระจายเสียงเพื่อเตือนภัยให้กับนักเรียนและบุคลากรกรณีที่มีเหตุเฉพาะหน้าซึ่งเป็นเหตุที่จะต้องเคลื่อนย้ายนักเรียนหรือบุคลากรออกจากพื้นที่ ขอขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ซึ่งจะทำให้เกิดประโยชน์แก่ในวงการศึกษาของประเทศไทยต่อไป
ก่อนจากกันวันนี้ขอขอบคุณสมาคมผู้ปกครองและครูเบญจมราชาลัยในพระบรมราชินูปถัมภ์ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำค่ะ ขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่มอบความปลอดภัยให้แก่เยาวชนไทย แล้วกลับมาโฟกัสกับโครงการดีๆที่รับผิดชอบต่อสังคมด้วยกันอีกในครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่วยราษฎร์เสริมรัฐ ยืนหยัดยุติธรรม